เขาหัว หัวแตก
Double kill.
ร่วงหัวแตก การหายใจเล่นตั้งนาน สุดท้ายก็ยิงหัวหมดตี้น้องลากหัวได้ไหมอะลากเข้าหัวไม่เอาตัวดิเอาแบบลากปืนอะลากอย่างเงี้ยไม่เอาแบบกดตัวดิ
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อมันท่อ
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับ Free Fire เอทรชนคนปล้นโลกมันนี่เฮชปิดฉากภารกิจรับรางวัลฟรีกับกิจกรรมมากมาย ที่ทาง Free Fire จัดหนักจัดเต็มร่วมกับทรชนคนปล้นโลก ปฏิบัติการเกาะสวรรค์ปล้นสุดซิ่ง 3 ถึง 14 ธันวาคม 4 ถึง 14 ธันวาคม ฐานลับคนปล้นโลก ปฏิบัติการ login ชิงไอเทม 8 ถึง 13 ธันวาคม 11 ธันวาคม แผน login ระห่ำโลกวันเดียวเท่านั้น สวมจัมสูทแดงแรงทุกแมตช์11 ถึง 12 ธันวาคม และปิดท้ายด้วยภารกิจเข้ายึดเกาะลับ 5 ถึง 14 ธันวาคมที่ Free Fire และ Free Fire Max ร่วมสร้างประสบการณ์โดย Garena Free Fire Thailand
สวัสดีครับคุณทุกคนก็คือวันนี้ผมก็ได้ทำการ stream อยู่นะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกแบบอยากโดน rank แดงโถมนะครับก็เลยจัดเลยครับผมก็เลยทำการสร้างห้องนะครับแล้วก็ให้ rank แดงเข้ามานะครับ4คนเลยแต่ละคนนี่ตึงมากครับแบบโห คนดูว่าตึงไหมแต่ละคนแต้ม 4,000 ทั้งนั้นนะทุกคนมีแต่แบบปีศาจมีแต่ยิงหัวคมๆมีแต่ตั้ง ice wall พิ้วๆอะครับทุกคนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน เอาเพื่อนไปฝั่งนู้นสิแรงแดง2คนนะครับ แรงแดงมานี่ทำไมเนี่ยโอ้โห ไปนู่นไปนู่นไปนู่น มาดิ แรงแดง3คน ผมแพ้ละผมรู้ <laughs> ไม่ต้องเดาก็รู้ครับมันแต้มสูงอ่ะผมสู้มันไม่ไหวหรอกมันยิงโหดแน่ๆทุกคน ไม่ตาย ไม่ตาย คือผมก็ไม่ตาย มาดิ มาดิครับ โทษทีนะ มาดิ มาดิ เอาแล้วมี4คนได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันมี4คนได้ไงอ่ะ
First blood. Double kill. Triple kill.
ระวังหมดตี้ แรงแดงหมดตี้ครับผมไม่ได้โม้นะครับศัตรูอยู่แรงแดง4คนเลยครับมีแต่ตึงๆนะครับผมบอกไว้ก่อน มีแต่แบบว่าตึงๆเลยนะครับทุกคน ผมไม่ได้คัดผมไม่ได้ยิงไก่นะครับ คนดูก็เห็นอยู่ว่าผมคัดคนตึงๆทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วผมสู้เกือบไม่ไหวเมื่อกี้เห็นปะดูดิแต่ละคนน่ะข้าวผัดแมวอดีน มากูดเห็นปะ มีแต่แบบสุดยอดอ่ะมีแต่แบบโหดๆอ่ะแต่ผมก็สู้ไหวอ่ะผมตึงนะ ดูดิดูตั้งไอวอลดิตั้งไอวอลแบบเฉียงๆอ่ะนั่งตั้งอ่ะ ดูดิมันมากันแล้วอ่ะผมตายแน่เอาเข้าหัวทุกเม็ด เฮ้ย ออกได้ปะ หนึ่งดาว ท้องฟ้าสวยงาม เข้าหัวทุกเม็ดโมไม่แตก หัวทุกเม็ด หัว ทุกเม็ดร่วงหนึ่ง หัวทุกเม็ดไม่ร่วง หัวทุกเม็ดร่วงสอง
First blood.
หัว เขาหัวแตก
Double kill.
ล่วงหัวแตก การหายใจเล่นตั้งนาน สุดท้ายก็ยิงหัวหมดตี้ <laughs> โหดจัดใช่ปะยิงหัวแดงแป๊ดอะแค่กูตู่คลิกเมาส์คือเข้าหัวเลยอะขอแค่คลิกเมาส์พอ เข้าหัวทุกเม็ดไม่แตก มาดิ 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 ลงหมด
First blood.
หัวแตก อุ้ยโดนเสื้อลายไฟยิงตาย ทุกคนครับโดนเสื้อลายไฟยิงตายมันก็โหดเกินบางทีอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโหดนะยิงหัวผม2 เม็ดเลย โอ้ ผมกลัวแล้ว หัวหนึ่ง หัวนิดเดียว หัวสอง หัว2 เม็ดตาย หัวสาม น่ะเห็นปะเลือด200ยังไงก็ร่วง เนี่ยเห็นปะเลือด200ยังไงก็ตาย เลือด500มันถึงจะเล่นยากเพราะมันยิงหัวไม่ตายไง มันจะได้แบบโชว์2 นัด2 นัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะ กรอบผมหาย ไม่ตาย นะถ้าเป็นเลือด200ตายหมดแล้วครับ เพราะมันนัดเดียวไงอันนี้มันนัดเดียวไม่ตายนะครับเต็มหัว
First blood. Double kill.
ว้าวโอ้หมวกหาย มาดิ มาดิ ผมบอกแล้วว่าเลือด500มันเล่นยากกว่านะครับ เพราะมันยิงหัวไม่แตก เข้าใจปะเลือด200ยิงหัวนัดเดียวตายนะครับเลือด500ยิงไม่ตาย เห็นปะ อันนี้ยิงตุ้มผม อัดตัว
First blood.
ไม่แตก สับปืนโคตรโหด สับจนก่อผมหายเลย <laughs> สับยิงสับยิงก่อผมหายเลยครับ สับยิงจนผมก่อหายวุบวับปุ๊บปั๊บเลย ตัวหนึ่งยิง2เม็ดก็ร่วงแล้วอ่ะ เนี่ย ยิงอย่างเงี้ยคือแบบจะตายละ เนี่ยอย่างเงี้ยคือร่วงนะครับ เนี่ย ถ้าเลือด200ยังไงก็ร่วง แต่ผมชอบความยากไง เข้าใจปะแบบจะได้ไม่ร่วงอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบเล่นยากๆหน่อยตึงๆมือหน่อยอย่างเงี้ย ถ้าเลือด200เมื่อกี้ยังไงก็ตาย เนี่ยยังไงก็ร่วงนะครับเลือด200 damage 100กว่าเมื่อกี้ บอกแล้วผมชอบที่มันยากๆ อุ้ยมันโหดจังอ่ะ โอ้โห โอ้โห ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย เดินรออีสปอร์ต ยิงขาอีสปอร์ต ล็อกหลบดิจิตอล กระโดดปาดซ้ายปาดขวาไอวอลเพียบเลยแป้งเขาหัว แป้งเขาหัว แป้งเขาหัวอัดตัวลงหนึ่งเอาหัวแตกไม่ได้อัดตัวเลยเต็มหัวเลย ไม่ไหวแล้วแพ้แน่ๆแพ้แน่ๆเลย ว้าวตาย ตายละ แรงแดงโคตรโหด มาไง เดินรออีสปอร์ตเหรอจ๊ะ เดินรออีสปอร์ตเหรอจ๊ะ ล่วง ตึงจัดเลย ยิงหัวแดงแป๊ดเข้าหัวแดงฉานอะ ยืนอะไรครับยืนรออะไรครับ ยืนรอป้ารถเมล์ใช่ไหมจัดไปหัวหนึ่งนัด หลังเข้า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  อุ้ยกรอบมืดหมวกหาย โว้ว โอ้โห หมวกก็หายกรอบก็ไม่มีแล้วครับ ยืนรอป้ายรถเมล์
First blood. Double kill.
ป้ายรถทัวร์ ป้ายรถเมล์หันษาป้ายรถทัวร์ ร่วง โอ้โห
First blood.
โหดเกินหัวทุกเม็ด มันยิงหัวทุกเม็ด อุ้ยเข้าหัวโอ้โห ยิงได้ไงวะเนี่ย คนดูคิดดูครับมันยิงมาได้ยังไงเนี่ย1,000 เมตรดีเซิร์ต โหดจัดอ่ะ ผมกลัว เข้าหัว เฮ้ยขาง คนดูตาลายคนเล่นก็ตาลาย คนดูก็ตาลายคนเล่นก็ตาลาย เขาหัว เขาหัว
First blood.
เขาหัว เขาหัว นัดเดียวนะนัดเดียวนะ นัดเดียวนะ โอ้โหอัดตัว โอ้ อุตส่าห์ยิงหัวสองตัวโคตรเท่ ตัวแตก โอ้ผมจะแพ้ไหมเนี่ยน้องลากหัวได้ไหมอะลากเข้าหัวไม่เอาตัวดิเอาแบบลากปืนอะลากอย่างเงี้ยไม่เอาแบบกดตัวดิเอาแบบยิงหัวได้ไหมอะผมมีคนเดียวเองเลือดผม500ผมมีคนเดียวเองคุณมีเลือดตั้ง500คนละ500อ่ะ โอ้เมื่อกี้ อีกตัวเดียว เฮ้ยสไนเฮ้ย เขาหัว
First blood. Double kill.
ตายยากแท้ ตายโคตรยาก มันจะโหดไปไหนเนี่ยมันเอาสไนยิงหัวผม มันกาจะเอาแบบนัดเดียวอ่ะมันโหดไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันที่ผมเล่น1-4อยู่นี่เขาใช่มนุษย์กันไหมเนี่ยเขาจะเอาสไนยิงหัว ไม่แตก
First blood.
ซอมบี้เหรอจ๊ะ
Double kill.
หน้ารถเมล์ใช่ไหม นี่ไงหน้ารถเมล์ใช่ไหม
Triple kill. Ace.
ชิวๆ ชนะ ชนะแล้ว ได้แก่ 3,900 ปาติโท โอ้โหคนดูดูดิครับ 3,967 คนที่2 3,400 ขั้นทอง ตึงไปไหนเนี่ยคนที่3นะครับ 3,600 นะครับผม ต้องบอกว่า แต่ละคนคนที่4 3,200 เสื้อแรงแดง มีแต่ตึงๆทั้งนั้นน่ะแต่ผมไหว เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่น 1-4 กับแรงแดงนะครับต้องบอกว่าเล่นยากมากครับคนดูถ้าเกิดว่าผมไม่เอาจริงอ่ะผมสู้ไม่ไหวแน่นอนผมต้องแบบเอาจริงอ่ะเนาะไม่งั้นผมแพ้แน่ๆเขาแบบตึงมากๆนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแนวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะครับชอบคลิปแบบสร้างห้องหรือว่าจะเป็นลงแรง หรือคลิปแบบแกล้งคนคลิปอะไรก็ได้อะครับขอแค่คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับผมเพราะช่วงนี้คนคอมเมนต์น้อยมากๆครับเริ่มไม่รู้แล้วว่าใครจะมาดูผมอ่ะเริ่มงงแล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมมาดูผม stream ได้ที่เพจ GUTU X2 นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ว้าวว้าวว้าวมาแล้วกับ skin ปืนสุดเท่ Limited Edition ไม่เหมือนใคร ลายสีทอง สลับขาวกับสีเขียวโฉบเฉี่ยวที่คุณไม่ควรพลาด skin ปืน M1887 Hand of Hope บวกความสามารถในความเร็ว reload 2 damage 1 และลดความเร็วเคลื่อนที่เพียงแค่1เท่านั้น กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับ skin ปืนกระดูกมัจจุราชกระชากวิญญาณ สีเขียวที่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นเป็นจำนวนมาก สามารถร่วมกิจกรรมได้ที่คชาใน Token Box ระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 ธันวาคมนี้เท่านั้นที่ FreeFire และ Free Fire Max กับ Garena Free Fire Thailand